ดีครับก็มาต่อเป็นข้อ 6 นะครับ ข้อ 6 นะครับนะ ข้อ 6 นะครับนะข้อ 6 นะครับนะ ข้อ 6 เขาบอกว่า which word is clothing in meaning the poor นะครับ นะครับนะพอดี อาจารย์ก็ใช้ปากกาจากรูมเลยเนาะแต่ว่า มันต้องเป็นเมาส์นะครับ นะครับ นะครับเขาบอกว่าไอ้คำไหนนะครับ ที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า poor นะครับ poor ว่ายากจนนะครับ poor ยากจนนะครับ rich แปลว่ารวยนี่ผิดนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ take a living ก็คือ take a living ก็คือ เหมือนกับคนที่พอมีรายได้นะครับ living ก็คือผม รายได้นะครับ คนที่เขามีรายได้นะครับ permit permit ก็คือ คนที่เขาได้รับการยอมรับนะครับนะอันนี้ก็ไม่ใช่นะเพราะคำว่าจนคือเขาต้องมีความต้องการ นะครับ ความต้องการอยากจะได้เงิน อยากจะได้สตางค์เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็คือตอบข้อ3 needy นะครับ needy นะครับ ตอบ needy ก็คือเขาต้องการ เงินก้อนนี้เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขานะครับนะ ถ้าเขาไม่มีเงินก้อนนี้ก็คือ needy คือเขาต้องการที่จะนำเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขานะครับนะ นี้มาดูต่อข้อ 7 นะครับ Teacher บอกจุดๆ his book to Mary last night นะครับนะ ก็คือ his teacher เนี่ยครูนะครับจุดๆ his book to Mary last night นะครับ คุณครูก็ถามเกี่ยวกับอะไรฮะ ดูตรงว่า last night ตรงนี้เป็นสำคัญนะครับ last night จะบ่งบอก verb 2นะครับ จะบ่งบอกถึง verb 2นะครับ verb ช่อง 2 นะครับ นะเป็นถึงอดีต อดีตที่เติม ed นะครับ หรือต้องการเปลี่ยนรูปนะครับนะ เพราะนั้น ask teacher มีคำว่า last night กำกับอยู่นะครับ last night กำกับอยู่ ask เติม s อันนี้ผิดไม่ใช่ asked มันจะมองได้สองข้อ มองข้อ 2 กับข้อ 3 นะครับ แต่ทีนี้ข้อ 2 มันผิดตรงไหน เมื่อมี ed อยู่แล้ว มี verb 2 อยู่แล้ว นะครับ จะมา verb 3 ซ้ำไม่ได้เพราะ given เป็น verb 3 อันนี้ผิดหลักไวยากรณ์ นะ verb 2 verb 3 อันนี้ผิดนะครับ ผิด ห้ามอยู่ติดกันนะครับ อันนี้ผิดนะครับ ผิด นะครับ ถือว่าผิดนะครับ ผิดหลักไวยากรณ์เพราะถูกหลักไวยากรณ์คือข้อ 3 นะครับ นะ ก็คือ asked to give give จาก verb 2 เนี่ย จาก verb 3 เนี่ยต้องเป็น verb 1 เพราะฉะนั้น ใน tense เนี่ยนะ ที่อาจารย์บอกเสมอเลยว่าถ้ากำกับด้วย last night ประธานบวก verb 2 verb 2 มีแค่ตัวเดียวนะครับ นะครับ ตัวต่อไปต้องเป็น verb 1 เพราะว่า ed เนี่ยถูกนำจาก given มาที่ ask แล้วนะครับนะ ต่อมานะครับ ต่อมาข้อ 8 นะครับ ข้อ 8 นะครับ ข้อ 8 บอกว่า don't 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 เห็น don't ไหมฮะ don't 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 eat in class นะครับ don't eat in class ก็คือห้ามนำขนมหรืออาหารมาทานในห้องเรียนนะครับ นะ ห้ามนำขนมหรืออาหารมาทานในห้องเรียนนะครับ เพราะนั้น ห้ามนำขนมอาหารหรือมาทานในห้องเรียนก็คือ ตอบ don't eat เมื่อไหร่นะครับ เจอ don't eat เมื่อไหร่นะหรือเจอ don't อะไรต่างๆเมื่อไหร่นะ เวลา question tag แท็กกลับนะ แท็กกลับเขาเรียกว่าแท็กกลับเขาเรียกว่าต้องใช้ will you นะครับ will you อันนี้เป็นเรื่องของ question tag นะครับ เป็นเรื่องของ question tag นะครับ เป็นเรื่องของ Q tag นะครับ question tag ครับนะต้องใช้ will you นะครับ ตอบ3นะครับ ตอบ3นะครับ นะต่อมาข้อ 9 นะอาจารย์ขอโทษด้วยนะบางทีตอนแรกว่าอาจารย์จะใช้มาไอปากกานะครับ แต่ว่า ของลุงเนี่ยเขาต้องให้ใช้ปากกาของเขานะครับนะ ก็คือให้ใช้ปากกาของเขานะครับ ต่อมาข้อ 9 นะครับ Bobby ate ate คือ verb 2ใช่ไหมสังเกต verb ดีๆนะ เพราะว่าถ้าใครอยากได้ tense เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับ สังเกตคำว่า ate ไหม ate ตัวนี้เป็น verb 2นะครับ เป็น verb 2นะครับ ate ตัวนี้เป็น verb 2นะครับนะ large a dinner กินเมื่อคืนเนี่ยทานมาเยอะเลยนะครับ แต่เขาก็ยังทำไม เขาบอกเมื่อคืนเขาทานมาเยอะ ทานเยอะมาก แต่เขายังคงหิวอยู่ นะอันนี้ประโยคธรรมดา แต่อันนี้เชิงเป็นปฏิเสธว่าเขายังหิวอยู่ เพราะนั้นต้องใช้คำว่า but นะครับ ในการเชื่อมประโยค ถูกไหม but เนี่ยคือกินมาเยอะมาก ยังหิวอยู่ ต้องใช้คำว่า but เพราะว่าต้องใช้คำว่าแต่นะครับนะ แต่เขาก็ยังหิวอยู่นะครับนะ ต่อมาข้อ 10 I have got two boys ฉันมีลูกชายสองคน and จุดจุด both ทั้งคู่ enjoy playing football ทั้งคู่ชอบเล่นฟุตบอล ทั้งคู่ลูกชายสองคนทั้งคู่เป็น สองคนเป็นพวกเขานะครับ เพราะในการใช้สรรพนามแทน two boys สรรพนามแทน two boys ในที่นี้ก็คือใช้คำว่า they คือพวกเขา นะครับ พวกเขานะครับนะใช้คำว่า they แทนลงไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอใน EP 3 นะครับ สวัสดีครับ